วันนี้เรามีเมนูเอาใจสายหวานเพื่อสุขภาพด้วย Mitr Phol Light Sugar อร่อยเต็มที่แคลอรี่นิดเดียว กับเมนูชีสเค้กบลูเบอรี่สด สูตรนี้มีแคลอรี่จาก Mitr Phol Light Sugar อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า แคลอรี่ ต่อชีสเค้กบลูเบอรี่สดทั้งสูตร โดยทั่วไปหากเราปรุงด้วยน้ำตาลปกติจะมีแคลอรี่จากน้ำตาลอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า แคลอรี่ เพียงแค่ปรุงด้วย Mitr Phol Light Sugar แคลอรี่จากน้ำตาลก็ลดลงไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาเริ่มทำฐานบิสกิตกันก่อนค่ะ ผสมบิสกิตบดละเอียดและเนยสดชนิดเค็มละลายเข้าด้วยกัน กรุส่วนผสมลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ นำเข้าแช่เย็นจนส่วนผสมทรงตัวดี เตรียมไว้ค่ะ วิธีทำครีมชีส ละลายเจลาตินชนิดผงกับน้ำร้อนเข้าด้วยกัน เตรียมไว้ ใส่ครีมชีสลงในภาชนะตามด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาติ ตีส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่เจลาตินที่ละลายไว้ แล้วตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้ง ตักส่วนผสมที่ได้ใส่ในพิมพ์ที่เตรียมไว้ นำเข้าแช่เย็นจนทรงตัวดี วิธีทำซอสบลูเบอรี่ ใส่บลูเบอรี่แช่แข็งลงในภาชนะ ตามด้วย Mitr Phol Light Sugar นำขึ้นตั้งไฟโดยใช้ไฟอ่อน เคี่ยวจนส่วนผสมข้นขึ้น ใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำ คนจนกระทั่งเดือดทั่วแล้วปิดไฟ เติมน้ำมะนาวคนให้เข้ากันอีกครั้ง ราดซอสบลูเบอรี่ลงบนชีสเค้ก ตกแต่งด้วยบลูเบอรี่สด พร้อมเสิร์ฟค่ะ อย่าลืมนะคะ Mitr Phol Light Sugar อร่อยเต็มที่แคลอรี่นิดเดียว